看见吧，滴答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 ，在心底开花。要回答回答回答，我要你爱先说出真心话。你是我出发的童话，哦，牵着手就把甜蜜解答。
นอนมับมับ มับ เออมา บรรยากาศตอนบ่ายนะคะทุกคน ยาเขียวมาก ตอนนี้แดดร้อน สุดๆ อันนี้คือขนมนะทุกคน แปะก่อนแปะ แปะไม่สาแปะ แปะ แปะเออมับ มับ มับ อ่ะอ่ะอ่ะนี่แปะ แปะ แปะ ได้ เงี้ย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 อ่ะเออ
เนี่ยเขายอมรับว่าเขาดื้อเขาซน
เนาะ
อืมเขาเป็นที่ยอมรับ ที่ดอกคูณเต็มเลย
ตรงนี้เราจะสร้างเป็นอะไรคะของข้า
อืมลานจอดรถค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยว มีควายออกมา
นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะชื่อดอกคูณ
ชื่อดอกคูณนะคะตัวนี้
เป็นตัวเมียค่ะ
ใช่กำลังคลอดลูกด้วยเนาะ
อืม
ดอกคูณ
ไม่ต้องเข้ามาใกล้
ดอกคูณ
ยิ้มยิ้มยิ้มสิ ยิ้ม <laughs> เหมือน เหมือนรู้อะว่าเราถ่ายอยู่อะ
มาเยี่ยม เออ มันมองกล้องด้วย ดอกคูณ อุ้ย
ไม่ ควายฟันเหลือง หนูเห็นมันเหลือง ตาแดง
남자친구가 생겼으면 좋겠다. 남자친구가 생겼으면 좋겠다. 장미 같지 않아도 가시 같지 않아도 내게 숨결 같은 남자친구가 생겼으면 좋겠다.
นี่นะคะทุกคนพอติดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวตอนเช้าจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้มืดมาก เดี๋ยวให้ดูข้างนอกเขามืดจริง เห็นปะ มืดมากทุกคน อันนี้เป็นห้องแม่นะคะ ติดไปแล้วผ้าม่าน เจอกันค่ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ ก็เราควรจะไปกินข้าวนะคะทุกคนเพราะว่าคนที่นี่เขาตื่นไวมากๆเลย แล้วคือองศาคือแบบยี่สิบยี่สิบสามองศาทุกคน คือหนาวมากๆเลย เสียงเปลี่ยน แล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันนะคะ ก็ วันนี้มีกิจกรรมอะไรก็ทุกคนอย่าเพิ่งกดออกนะคะ ทุกคนอยู่กันไปยาวๆนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ก็สดใสมากๆเลยแต่ที่จริงอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะทุกคนตอนไปกินข้าวก่อนหิวข้าวมาอย่า
ไอ
ซีจะระวังรถ อันนี้คือเบ็ดที่เราต้องตกปลากันนะคะทุกคน
เนอะไปอยู่นู่นเลยนะริมสุดนู่นเลย
ตอนนี้เรากำลัง ตกเบ็ดปลานะคะ
ซีได้ยัง
แม่มากินเลย
เอาปลา
ได้แล้วทุกคนนี่ แต่ไม่ได้เป็นคนจับ น้องจับ เดี๋ยวไปปล่อย ได้แล้ว ปลา
ใหญ่มาก
อ้วนมาก
ตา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  จิจิจิ